ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายเปตอง จะให้ชม เปตองคู่นี้ถ้าใครชนะจะเข้ารอบก่อนนะครับ เฮ้ยตัดล่าง ตัดนรกใครแพ้ตกรอบมา <laughs> ปั้งพี่ยักษ์ตีดีแท้ครับ เป็นการตัดเข้ารอบที่3นะครับใครแพ้จะตกรอบ ระหว่างทีมคำเลาะกับจี๊ดกาแฟ ที่เขาเข้าหลุดพอดี จากเข้ามาได้ดีเมื่อเช้า อันนี้ คะแนน นำกันแค่ 1-0 นะครับ ลุงโกมล เข้ามา ปังโว้มือบวางมือบวาง ลุงเข้าเปลี่ยนโดยลูกนี้ตียากนะครับ ดูพี่ยักษ์จะเช็ดออกยังไง โอ้โห เช็ดออกได้อีหลีโอ้โห ลูกนี้ตียากอยู่นะครับ
พี่มีอะไรไป
จู สองแต้มคาครับตอนนี้
ตันได้ปะ
ตีสั่งตีตัดแต้มฮะ ช็อตบนนี่ช็อตบน ลุงกมลจะตี จอกช็อตอีหลีพะไง <laughs> ฮู้
เจ้าช็อตเด็ดนี่เจ้าไปเฮ็ดคลิปเจ้าดีๆ ตีเฮ็ดให้โซ่เลย
ตีช็อตออก3ลูกเลยพะไงเนี่ยคักคักคัก
ตีเขาลูกเดียวว่าเครียด
<laughs> จะได้แต้มจริงๆนะเนี่ย <laughs> ถ้าพี่ยักษ์หลุดนี่เสียแต้มนะลุงโกมลตีช็อตออกเมื่อกี้3ลูกเลย <laughs> ได้ยักแต้ม2โอเค เมื่อกี้ฟุกหรือแม่นครับ
ฝีมือ
ฝีมือเหรอ <laughs> ใช่อะเพราะว่า
ก็อ่านแล้วไงว่าต้องตีอย่างนั้นไง
เปตองเขาตีช็อตออก3ลูกจริงอะเมื่อกี้ตีแบบสนุกเลยอะพี่น้องกันดีกว่าสนา เอาครับหัวที่แล้วลุงโกมล
ดูให้หน่อยลูกไหนได้
จัก
ลูกล่างได้อยู่
น่าจะลูกล่าง
เขาบอกลูกล่างได้ ลุงโกมลตี
มันโหดแล้ว
ช็อตฝั่งโน้นนะ จริงๆลูกเขาเสียเปรียบนะครับเพราะว่าถ้าตีไม่ช็อตออก
อะไรวะตาคิดดูยังไงวะเนี่ย
เขาจะเสียแต้มนะแต่ กลับมาได้เปรียบ
โอ้โหแพ้ประมาณครึ่งเซนน่ะ
<laughs>
ครึ่งเซนเองเหรอครึ่งเซนยังดูออกอีกเหรอ
ดูนะครับเขาบอกว่าลูกล่างได้ลูกไฟที่ได้ด้วยนะ
เซนยังนี่เหรอครึ่งเซนดูออก 4 ครึ่ง
4 ครึ่ง
แล้วบอกมองไม่เห็น
เท่าไหร่อ่ะ6แล้ว
6
4 ครึ่งเท่ากันเลย เรียกกรรมการแล้ว
กรรมการกลางอีกแล้วดูกรรมการจะชี้ลูกไหนครับแต่ละเม็ด โอ้สูสีมาก2รอบแล้วพี่น้อง สูสีสูสี ถึงว่านักกีฬาชี้กันมาไหนให้เท่าครับ ให้เท่าเมื่อกี้ใครเข้ามาหลัง ตีแล้วครับเพราะว่าลูกเมื่อกี้
จานบอกครึ่งเซนเลย
กรรมการ ให้เท่าเหลือเท่าเหลือเท่าเหลือ
ยังไงมันก็เท่า
พี่ก็จับลูกแปลกๆอยู่เหมือนกัน เปลี่ยนโอ้โหอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวไงนิดเดียว ชุบ เขี่ยจันไม่เพิ่นซ้ำ มนจะตีช็อตเอา2แต้ม ค่าอุ้ย
มันก็อยู่ใกล้กัน
<laughs>
บ่ได้ออกมาแบบนั่นแหละแต่ของผมกดเพจของพี่เล็กไว้
เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยผมว่าจะถ่ายเอาอยู่ เมื่อกี้ว่าจะไปหลอกชาวบ้านอยู่แบ็กสเปโร่มาเล่นเปตองอยู่เนี่ยไม่ทัน
เมื่อก่อนผมก็เล่นเมื่อก่อนผมเป็นมือเข้าให้พี่เฟื่อง
เหรอโอ้พี่เฟื่องนี่นะ
แต่นานๆผมจะได้ออกมาทีนี่มาเห็นมาเนี่ยก็เห็นตั้งแต่สมัย14
อ๋อ
ปีที่แล้ว
โอ้ยผมยังไม่รู้เปตองหรอกผมรู้ตอนหลังโควิดนี่
13-14 ปี แล้วผมก็ drop ไปเพราะมันไม่มีคู่จิ้นหมู่บ้านผมก็เล่นเปตองเยอะนะแต่เขาไม่ออกข้างนอก
เหรอ อ๋อ
มีผมออกมาข้างนอกออกมาก็ไม่มีคู่มาหาข้างหน้าบางทีก็
อืม หาข้างหน้าเอา
แต่มากก็จะเป็นคู่พี่เฟื่อง
อืม
ถ้าวันไหนแต่ตอนนี้มัน
บัง
คือตอนนี้มันจะหลบพวกร้อยรายชื่อพวกทีมชาติบางทีมันใช่ไหมล่ะมันก็ต้องจัดหลบกัน
ใช่ ครับ
แล้วพี่เฟื่องก็ผ่านไปเป็นกรรมการแล้วคือเวลาแกไม่ค่อยมี
อืม
เมื่อก่อนแกก็ หาเราผมไปซ้อมที่หมู่บ้านแกก็ตี
อืม
เล่นที่หมู่บ้าน สถิตที่หมู่บ้านเลย
อืม
ก็มันรู้จักพวกพี่ๆรู้จัก คนข้างนอกเยอะก็พี่เฟื่องนั่นแหละ
อืม ลุงกมลตีป๊อกโอ้โห คือว่าเจ้าโชว์ในว่าไง
โอ้ยถือตั้งหัวไปบ่ถือ
ถือก็หัวเฉกก็หัวจะปับปับเนาะ
สูงแท้
ผมรถล้มแขนยังไม่หายเลย
หืม
หมอให้หยุด 3 เดือน
โอ้พิชิตเข้าไปตองดีว่ะ เปลี่ยน
พี่ใหญ่ก็เห็นตั้งนานเห็นหลายคน แกไม่ลงแต่เห็นตั้งนาน คนเดิมๆทั้งนั้น
มาแล้วครับเปลี่ยนลูกนี้เปลี่ยน ไม่มีข้อกังขาครับ พี่ยักษ์จะตีครับลูกนี้ พี่ยักษ์ลอยมาปังห้วยคือตีเปียตองดีนะครับ
ตรงนี้ก็ตีดีๆถือก็
ยักษ์ดอนเมืองครับ หนองบัวลำพูมาโอ้ยขึ้นย้อนถิ่ม ไปเข้าเปลี่ยนให้เพิ่นตีลุยเพิ่นไง พี่ยักษ์มีอะไรด้วยเหมือนจะให้ตีตัดแต้มหรือเปล่าพี่เขาเขี่ย ตีตัดแต้มเข้าเอาสองเอาถ้าเข้าได้ โอ้โห เนาะ
คิดเหมือนผมเลย
อยากกลับมาหมดแล้ว สองแล้ว
เนี่ยตีถืออยู่
สาม
ไม่ต้องถึง
สี่ ชมต่อครับ พี่กิตเข้ามา
ต้องโอเพ่นนะครับ
นี่ก็ถือว่าห่างนะครับ บ้านผมเรียกห่างแบบนี้ ผมเข้าเปลี่ยนทุกลูก จับยางมาภาค พี่เขาเข้าครับบ๊อบ พี่กิตจะเข้ามาครับ มา บนได้อยู่ พี่ยักษ์เข้ามา
คู่ ไม่ลดนะครับลงเล่นได้
บ้อง ทีมขาเลาะได้เปรียบลูกนะครับตอนนี้ถ้าพี่เขาได้เข้าเปลี่ยนได้เปรียบเยอะเลย พี่ยักษ์เหลือสองลูกเอง รูปแบบนี้ตีตัดแต้มนะครับคงไม่น่าจะเข้าครับ อ้าวโดนนะอ้าวถ้าเปลี่ยนลูกนี้เป็นเรื่องเด้อครับพี่น้อง โอ้โห เอาห่วยรุด ดูลุงกมลจะตีจอด
เงินรางวัลรวม 22,000 ถ้วยรางวัล4ใบนะครับไม่ลดนะครับถ้วยรางวัล
ลุงกมลจะตีจอดครับว้าว เสียออกสองอีกแล้วเพราะไงนี่ ดูพี่จะเข้ามาครับลุงกมลเหลือสองลูกพอดีมือเลย โอ้ย แสบครับแต่ว่าลูกนี่แม่ ลุงกมลเข้าครับลูกนี้ตีไม่ได้เพราะลูกบนมันเทียบ ดูครับ พี่ยักษ์ตีครับลุงกมลจะเข้าหนึ่งได้ปะเนาะ ถ้าเข้าได้ได้หนึ่งนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้เสียหนึ่งโอ้ยคือเบาแท้ โอ้ได้หนึ่ง ทีมขาเลาะจากหนองบัวลำพูครับ
กีฬาเปตองนะครับไปออกเส้นชัย
ลูกนี้ก็เข้าดี แต่ในโซนอยู่ในโซนอยู่
นะครับของวันที่4นะครับเสาร์ที่5เมษายนนะครับ ก็ 3ประเภทนะครับเป็น VIP นะครับ
ชิดเข้ามา ไม่ถึงครับ
ทีมละ 2,000 นะครับรับสมัครเพียง8ทีมนะครับ
ตอนนี้ทีม
ก็รีบๆสมัครนะครับรับ8ทีมนะครับ
ขาลอดได้เปรียบหนึ่งลูกแล้วครับ โอ้ยไม่เปลี่ยนอีกครับ
ทั่วไปนะครับ2คนนะครับ
ได้เปรียบสองลูกครับ เพราะว่าถ้าพี่ยักษ์ตีออกมานี่จะเสียเป็นลูกที่สามแล้วหนึ่งกินสามอ่ะ
ไม่ลดเงินรางวัล ยังไม่ว่างครับ
ได้ดึงอีกแล้ว ตอนนี้1กิน3นะครับ ถ้าพี่ก็ปล่อยออกมาอีกลูกนี้ได้เปรียบลูกเยอะแล้วนะครับ ทีมขาเลาะ ลูกนี้เปลี่ยนนะลุง โกมลได้ตีแล้วครับ
ต่อไปประเภทนะครับ
ตีเปลี่ยนครับลุงโกมลตีเปลี่ยน
ในวันที่ 5 เมษายนนะครับจัด3ประเภทนะครับ จัด4ประเภทนะครับจัด4ประเภทนะครับเป็น VIP ทีมละ 2,000 นะครับรับ
พี่ยักษ์ต้องเข้าแล้วครับตอนนี้ลูกเสียเปรียบเปลี่ยนนะ
3,000 นะครับรางวัลรวม 12,000 นะครับ ไม่ลดเงินรางวัลนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็เป็นประเภทผู้อาวุโส110 ปีนะครับ รางวัลรวม 12,000 เหมือนกันนะครับถ้วยรางวัล4ใบ ประเภทที่3ประเภทที่ 4นะครับเป็น
ลุงโกมลจะตีครับลูกนี้
ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง2คนนะครับท่านละ
บังโอ้ยตีผิดนะตีเบี้ยวฮะ
200 รับรางวัลรวม 8,000 นะครับ พร้อมถ้วยรางวัล
ลูกทีแรกจะได้เปรียบเยอะอยู่ฮะลูกนี้ต้อง
วันที่
โดนโอ้ นะครับ เพราะว่ามือตีตามจะตีได้ขนาดไหนฮะ
ที่สนามมูลนิธิ
ดูนาก็จะตีครับ
ประเทศไทย
ลูกได้เปรียบก็จริงนะครับ
เราทีมงานของพระพิสิทธิ์นะครับจะ
ตั้งโอ้ยเสียเปรียบลูกแล้วครับตอนนี้ตีไม่ได้ครับ เพราะว่าคุมสองถ้าตีผิดอีกพี่ยักษ์ตีรับเละเลย
ที่ 6 เมษายนกลับมาที่สนาม
โอ้ยเข้ามาดีด้วยครับ
เพื่อนหญิงในกลุ่มเพื่อนหญิงเปตองหนองตกนะครับและ
พี่ยักษ์เข้าจะ สองแต้มแต้มหนึ่ง สองแต้ม ดูต่อครับ
ตัว
ทีมขาเลาะขึ้นมาโอ้เปลี่ยนด้วยครับลูกนี้ เปลี่ยนครับ ลุงก็เอามอนจะตีครับลูกนี้
เป็น ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่เราไม่รู้เลย วันนี้นะครับวันนี้เป็น
ต้อง ปล่อยตรงมากลูกเข้าครับ
ตัวได้นะครับ
ลูกเข้าจะเป็นยังไง ดูอีกครับ แอบ ตอนนี้ได้เปรียบลูกอีกแล้วนะครับทีมขาเลาะหัวที่แล้วก็ได้เปรียบลูกแต่เสีย2แต้มครับ
เป็นรวมกัน
อ้าวนี่ได้เปรียบเยอะเลยพอลุงโกมลเหลือ2ครับเป็นอะไรได้เลยครับ
ที่สนาม
ที่เหลือเข้าเจ็บแต้มประมาณนั้น
จัดจนกว่าเขาจะลื้อเขาจะเลิก
อย่ากมา ดูลุงโกมลตีครับตีถูกได้เปรียบเยอะ ดูลุงโกมลตีครับลูกนี้
เอาพูดกัน10 ตัวนะครับ ไล่ต่อ10ตัวแรกหวยออก เจ๊หมูมีความสุข
วู้ได้หลายซ้ำบัดนี้
ให้ไปเหลืองเลยกับคนภาค
ผู้จัดลายด้วย
เชียร์เสียงดัง
<laughs> ตีจอบ
ไม่ไหวนะพิษนะ
เออ
ไม่รู้จะเชียร์อะไรนักหนา แต่ว่า
<laughs> โอ้ยได้2แล้ว ทีมขาเลาะเหลือ5ลูกได้แล้ว2แต้ม2แต้มมาพอยก เข้าเจ็บแต้มนะครับรู้ว่าพี่ก็จะเข้าได้3แล้วครับ4แล้วครับ ลูก5ไม่ได้ ดูลุงโกมลจะเข้าลูกที่5นะครับจะได้ไหม ไปต้องลูกคู่นี้ชิงกันเข้ารอบ3นะถ้าใครแพ้จะตกรอบ ได้ไหมลูก5ได้วัด ชั่วได้วัด แพ้ลูกบอลล่ะ
ไม่มีแพ้หรอก
<laughs> ตัวอย่างหนังสั้นละครม้วนเดิมครับ หัวเมื่อสักครู่ทีมขาเลาะได้5แต้มแซงแล้วพี่น้อง ว่า มาอีกแล้วอุ้ยเข้าดีด้วยฮะอยู่ที่มือเข้าแล้วตอนนี้ อ๋อ โอ้พี่ยักษ์ตีผิดจะเอาเจนมันมาเมน
มันเปลี่ยน
ออกสตาร์ทมาทีมขาเลาะได้เปรียบลูกอีกแล้วนะครับ ได้เปรียบลูกอีกแล้วอยู่ที่ลูกตีลุงโกมลลูกนี้แหละครับ ดู โอ้ยมันไกลมันใกล้มันไกลครับ เอาไหมเอาไหมพ่อใหญ่เอาไหม อ๋อโอ้ยมันไกลมันใกล้มันไกลเอ็มตอนนี้เสียเปรียบลูกแล้วครับขาเลาะต้องคุมกันอย่างเดียวด้วย ดีด้วยเอาจีแต้ม
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ลูกนี้ตกห่างไปครับ พี่ยักษ์เหลือ2โกมลจะคุมยังไงครับลูกเสียเปรียบนะครับ ไม่ออกครับ ลูกคุมข้างล่างดีมากครับ เปตองลูกนี้ถ้าพี่ยักษ์ตีถูกลูกนี้มีอาจสิงถึงเกมด้วยนะครับ โอ้โหเจนออก ได้3ไม่เกมครับ มาแล้วครับออกสตาร์ทมาเข้าห่างนี้ใครเข้า ได้ก่อนได้เปรียบนะครับเปตองตามอยู่7-10นะครับก็ยังไม่แน่ว่าใครจะเจมนะ ดูลูกเข้าลูกนี้ก่อนครับแวบเปลี่ยนอยู่ครับแต่ห่างๆดูพี่จิตจะเข้ามา ถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องตัดนะครับเปลี่ยนสวยด้วย ดูต่อครับลูกนี้ลุงโกมลไม่กล้าตีนะครับเพราะว่าตีมันช็อตลูกตัวเองออกเออว้าวว้าวว้าวเอา อ๋อ เข้ามาซุกพี่เข้ามาซุกนี่ ซุกเลยซุกเลย อุ้ยประกาศตบมือเปลี่ยน โดนเบรกครับตบมือบ่ได้พี่น้อง ดูพี่จี๊ดเข้ามาครับ เข้ามา โอ้โหเปลี่ยนด้วย อุ้ยตบผิด ลูกเมื่อสักครู่เปลี่ยนนะครับลุงโกมลเข้าไปวงแล้ว ต้องตีครับ โอ้ย ดูนะครับ พี่ยักษ์เข้ามาเปลี่ยน โอ้โหหลุดเนี่ยนิ้ง เหมือนสองแต้มอยู่
ไม่ได้แต้มเดียว
ทีมขาเลาะ ถึ
เอาแต้มเดียว ได้ไหม
งเข้าหมดก็ไม่เกมนะ พี่ยักษ์ตอนนี้ต้องเข้าพิงให้ได้นะครับ ถึงโอ้ยมาชนตัวเองออกอีกแล้ว
เกมแล้วนะว่าเขาเปลี่ยนนี่ต้อง
ดูนะครับลุงโกมลจะตีครับเพราะว่าคุมอยู่สองลูกถูกลูกไหนก็ได้ประมาณนั้นเขาก็ยังอยู่ มาปั้งโอ้ยสองคาอยู่ นะพี่ยักษ์เข้าเกมอย่างเดียวลุงโกมลก็ต้องตีให้โดนด้วยนะครับ
นะครับ B2 นะครับ B2 เลือกดีๆครับ ก็ ขอแต่ชื่อ
โอ้ เข้าไปตองไหม
ชื่อ นะครับ
ไม่เรียบฮะลุงโกมลเหลืออยู่ลูกหนึ่งตีได้หนึ่งอยู่แล้วครับ
ตอนนี้มีทีมที่
เกมแต่ถ้าเขาตีติดผมว่าเกม ลูกเราเป็นที่สาม พลาดไม่ได้เลยเมื่อกี้
ดูลูกนี้สำคัญนะครับถ้าลุงโกมลตีผิดนี้จะเจมนะครับ
มีโอกาสนะ แต่รู้ว่าติดไม่ติด
สมาธิ ดูลูกตีลุงโกมลลูกนี้นะครับ
เราก็
นะครับมีอีกไหมครับ B2 นะครับ WK 2ทีมนะครับสามารถแข่งได้นะครับทีมหนึ่งทีมผู้คุมหนึ่งทีมค้าหนึ่งครับ เราจะจับฉลากนะครับ มีไหมครับ ผู้ทั่วไปนะครับ
แชมป์
เห็นก็ลงได้ครับที่จะได้เป็นไทยนะครับ ไม่สนใจนะครับที่ไหน
บ้านนี้ต้องให้
โอ้ยไงลืมตบมืออีกแล้ว
10 เท่าพ่อใหญ่10 เท่ามา
ดูต่อครับโอ้ยเข้าไปตองรถ เนี่ยลูกชี้เป็นชี้ตายเข้าลูกเข้านี้ได้เปรียบเสียเปรียบกันเลยนะครับ พิจิตเข้ามาครับ
เอาห่างอยู่นะช้า
พิจิตก็ห่างอยู่ก็ห่างอยู่
ช้าช้าช้าเปลี่ยนทุกสองใบก็ไม่เกมหรอกนะ
ก็คือเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่
อาแกนขึ้นมาพี่เด็กอะ
ลูกเข้านะครับ เปลี่ยนครับ ลูกนี้ถ้าจี๊ดกาแฟเข้ามาแล้วไม่เปลี่ยนลูกจะเสมอกันใหม่นะครับ เปลี่ยนนะครับได้เปรียบครึ่งลูกครับ ดูลุงโกมลตีนะครับลูกนี้ ห้ามผิดเด็ดขาด โอ้โห ถูกโยถูกโย
ตีตามไปเลย
ดูนะครับ พี่จี๊ดเข้ามา เปลี่ยนอีกแล้ว ดูนะครับลุงกมลจะตีลูกนี้ โอ้ยเสียเปรียบแล้วพ่อใหญ่ โมเมนตัมมาอยู่ทางพี่จี๊ดกาแฟแล้วครับได้เปรียบลูกเต็มๆครับตอนนี้ ต่อจากนี้ไปถ้าต่างคนต่างไม่พลาด ทีมจี๊ดกาแฟจะชนะนะครับ ก็ต้องการแต้มเดียว ดูนะครับลุงเขาจะตีเป้าหรือลากเป้า ตีลูกครับ ถ้าพี่ยักษ์เข้าได้ทุกลูกชนะนะครับ อูตี
เอา ตายกู
เหลือลูกเดียวอ่ะเขามีอะไรอ้าวดูครับพี่เขาจะเข้ามา
ลูกแรกนี่นะลูกตองเลยเป็นเรื่อง ลูกแรกนี่ลูกตองมันก็เลยเป็นเรื่อง
ดูนะครับพี่ยักษ์มีอะไรสองลูกนะจะตีไงอุ้ย เอ้าเปตองดูเปตองคู่นี้นะครับลูกนี้คือลูกตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะ อุ้ยพี่ยักษ์ตีจริงๆด้วยโอ้ย
ไม่รอดหรอกเข้าไปอย่างนี้กูก็ไม่รอดอ่ะไม่ต้องไอ้ชิบหาย
ตายห่าละ
เปล่าเปล่า
กลับกลายเป็นทีมลุงโกมลชนะอ่ะ
เปล่าตีเปลี่ยนมาเกมนี่เปล่าไม่เอาไอ้ห่ามึงทำไงวะเนี่ย โอ้เก่งมากไอ้น้องรัก
ไอ้พี่ยักษ์เข้าดีอยู่แล้วพี่ยักษ์ตีออกก็เข้าเกมได้
ตีเข้าเกม มันลงถือเป้า
โอ้เหรอนึกว่าผมตั้งตีเป้า
มันอยู่หน้า มันอยู่เป้าอยู่หน่อยเดียวเอง
อ้าวเปตองพลิกกันในเกมนะครับพลิกกันไปกันมาขาเลาะ
เจ้ามีดวงดิเนี่ยเนาะ
ก็เลยชนะ
มันบ่